ตั้งแต่ยุคก่อน คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มักโดดเด่นจนเป็นที่ต้องการ ก็เหมือนนักศึกษาที่นี่ ทุกหลักสูตรเน้นความคิดสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์
ครับกลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับเมื่อสักครู่นี้ช่วงแรกนะครับเราได้พูดถึงความเป็นมาของธนาคารโคกระบือนะครับแล้วก็วิธีการในการคัดเลือกโคกระบือรวมถึงเกษตรกรที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับเดี๋ยวช่วงที่2ครับท่านครับขออนุญาตที่จะพูดคุยต่อว่าหลังจากที่เกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยนะครับชีวิตความเป็นอยู่นะครับเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้นะครับท่านเห็นท่านประสบเป็นยังไงบ้างอยากให้ท่านเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะเราก็มีการติดตามนะคะ
ครับ
หลังจากที่มอบโคกระบือไป นะคะเราก็พบว่าเกษตรกรก็ มีขวัญกำลังใจนะคะอย่างแรกในการประกอบอาชีพเพราะว่าก็ได้รับพระราชทานสัตว์นะคะ
อืม ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ นอกจากแรงงานที่ว่าเอาไปไถนาหรือว่าลูก
ครับ
นะคะที่ได้ขยายพันธุ์แล้วเนี่ยมูลสัตว์เนี่ยก็ได้ไปใช้ประโยชน์
อืม ครับ
ทำปุ๋ย
ครับ
ปัจจุบันก็มีการนำไปใช้เป็น เขาเรียก แก๊สชีวภาพ
อืม
นะคะไบโอแก๊สใช้
พลังงาน
ในครัวเรือน
ครับ
นะคะแล้วก็มีการ รวมกลุ่มกันของเกษตรกรเหมือนกับเป็นหมู่บ้านโครงการธนาคารโคกระบือ
ครับ อืม ครับ
เขาก็บางแห่งเขาก็เข้มแข็งนะคะเขาก็ทำคล้ายๆแบบโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็มีการติดต่อกันระหว่างผู้ที่บริจาคซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรุงเทพในเมืองใหญ่เนี่ยค่ะเขาก็ติดตามไปเยี่ยม
ครับ อืม อืม
สัตว์ที่เขาบริจาคก็มีนะคะ
อา
อย่าง
เพราะเราทำสัญลักษณ์ไว้แล้วใช่ไหมทำเบอร์หมายเลขไว้แล้ว
มีเราต้องมีเบอร์หูค่ะ
ครับก็ไปติดตามว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะก็มีค่ะ
ครับ ครับ
ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นการแบบ ช่วยเหลือกันในสังคม
ครับครับ
ค่ะ
เกษตรกรที่ได้รับเนี่ยนะครับเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับเรื่องของการประกอบอาชีพด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการสร้างรายได้นะครับอีกที่สำคัญคือวัตถุประสงค์ของการคือเขาสามารถที่จะขยายพันธุ์ปศุสัตว์ให้กับนะครับให้กับเราได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ สัดส่วนความต้องการตอนนี้ครับท่านเห็นบอกว่า ตอนนี้ยังไงก็ไม่พอใช่ไหมฮะ
ก็
ความต้องการของธนาคารโคกระบือที่รับบริจาคอยู่
ปีหนึ่งก็จะมีเนี่ยค่ะที่เรียนว่า เกษตรกรที่สนใจเนี่ยเขาก็
ขึ้นบัญชี
จะส่งความประสงค์มานะคะซึ่งผ่านการตรวจสอบจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ครับ
อำเภอจังหวัดมาเนี่ยแล้วก็มาขึ้นบัญชีไว้
ครับ
แล้วเราก็จัดหาไปปีหนึ่งเราก็จะจัดหาได้ประมาณสัก10,000ราย
อืมครับ
ค่ะ ก็ต้องตามลำดับนะคะ first come first serve อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับซึ่งอาจจะยังไม่พอตอนนี้นะครับเรามีช่องทางในการบริจาคไหมครับ
ก็ จะเห็นมีหลายหน่วยงานนะคะอย่างสถาบันพระปกเกล้าก็เคยจัดนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่า
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
อย่างเช่นวันพ่อนะคะ
อืม
หรือว่า องค์การบางแห่งนะคะอย่าง
อืม
คณะศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำอะไรนี่ก็จัดใหญ่
อืม
ไถ่ชีวิตปีละ3
อืม
ครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเนื่องจาก ปีนี้นะคะเป็นปีสำคัญคือกรมปศุสัตว์เนี่ย
ครับ
ก่อตั้งครบ 72 ปีนะคะเพราะฉะนั้นวันที่
อืม
5 พฤษภาคม 2556 57 เนี่ยทางกรมปศุสัตว์จะจัดพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ
ครับ ครับ ครับ
720 ตัว
ครับ
นะคะ ก็ 72 ปีก็ไถ่ชีวิต720
ครับ
ตัว
ครับ
แล้วก็ปี 2558 นะคะ
ครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
จะเจริญพระชนมายุครบ 60 ชนษา
อืม
ทางกรมปศุสัตว์ก็จัดโครงการเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนื่องใน ปีมหามงคลเนี่ยค่ะก็โดยที่ มี ทำโครงการตั้งแต่เดือนธันวาคม
ครับ
2556 ถึงเดือนเมษายน 2558 นะคะระยะเวลาก็ประมาณ
58 ครับ
18 เดือน
ครับ
นะคะก็ให้จังหวัดต่างๆนะคะสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด 77 จังหวัดเนี่ยค่ะทั่วประเทศเนี่ย
อืม
ไถ่ชีวิตโคกระบือจังหวัดละประมาณ
ครับ
60 ตัว ถ้าทำได้เกินก็ไม่เป็นไร
อืม
อันนี้ก็เพื่อที่จะร่วมเฉลิมฉลองไปโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพเช่นเดียวกัน
ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็เชิญชวนนะคะ
ครับ
ผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ
ครับ
ที่สนใจจะร่วมบริจาคจะบริจาค100
ครับ
200 หรือจะเป็นตัวก็ได้นะคะท่านก็สามารถติดต่อสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด
ก็ได้ใช่ไหมครับครับ ครับ
ในจังหวัดของท่านได้หรือว่าติดต่อที่
ครับ
ธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกร
ครับ ครับ
ในพระราชดำริ ที่กรมปศุสัตว์นะคะกองงานพระราชดำริและโครงการพิเศษ
ครับ ครับ
เบอร์โทรศัพท์ 02653 นะคะ4
ครับ
ตัวนะคะ
ครับ
ต่อ 3181 ถึง
ครับ
85 แล้วก็รับบริจาคนี่ค่ะตั้งแต่ธันวาคม 2516 ถึงเมษายน 2558 แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ
ครับอืม
เราจะ มีการมอบกรรมสิทธิ์ ให้กับ เกษตรกรนะคะเร็วกว่า 5 ปีคือปกติเนี่ย
อา
เกษตรกรเนี่ยจะต้องส่งมอบลูก
ตัวแรก
ตัวแรกให้กับโครงการนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ทั้งหมด 5 ปีตั้งแต่รับสัตว์ไปเนี่ยถึงจะได้รับมอบกรรมสิทธิ์แต่ว่าในกรณีนี้เนื่องในปีมหามงคลนี้
อืม ครับ
เมื่อเกษตรกรส่งมอบลูกตัวแรกที่อายุ 18 เดือนเนี่ยค่ะ
ครับ
ทางธนาคารโคกระบือก็จะ โอนกรรมสิทธิ์ให้เลย
อืม
ก็ จะได้รับกรรมสิทธิ์เนี่ยอาจจะ2 ปีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เร็วขึ้น
หาเร็วขึ้นเราก็คาดว่าช่วงเวลาที่เราจะทำโครงการเนี่ยค่ะ
นะ ครับ
คงจะสามารถที่จะไถ่ มอบโอนกรรมสิทธิ์เนี่ย
ครับ
ให้กรณีพิเศษเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,200 ราย
อืม
ค่ะ
ครับ พอจะกระซิบราคาได้ไหมครับท่านครับถ้าจะสนใจร่วมบริจาคเนี่ย
อ๋อ
<chuckles>
ก็ประมาณนะคะ
ครับประมาณ
ก็วัวก็ตกอยู่ประมาณ 25,000 นะคะกระบือก็ประมาณ
อืม
27,000
ครับ
อันนี้ก็ตามราคาตลาดนะคะ
นะ
ก็ขึ้นลงก็แล้วแต่ส่วนใหญ่มีแต่ขึ้น
ครับ <chuckles> แต่เราร่วมบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับเท่าไหร่ก็ได้อา
<laughs> ไม่ค่อยมี ได้ค่ะก็ตามจิตศรัทธาทาง
ครับ
ธนาคารก็จะออกใบเสร็จให้นะคะ
อา ครับ
แล้วก็ ที่บอกส่วนกลางที่จะไถ่ชีวิต
ของกรมปศุสัตว์
วันที่ 5 พฤษภา
ครับ
720 ตัวเนี่ยค่ะจะจัดที่ศูนย์ราชการ
ครับ
กรมปศุสัตว์นะคะที่จังหวัดปทุมธานี
อืม ครับ
แล้วก็ในปีหน้านะคะ ที่ส่วนกลางจะจัดคือ 2 เมษายน
ครับ
2558 วันพระราชสมภพ
ครับ
อันนี้ก็จะไถ่ชีวิตอีก 660 ตัวสำหรับส่วนกลางนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับแต่เห็นท่านบอกว่าปัญหาของตอนนี้คือการจัดหาเนี่ยมันหายากจริงๆใช่ไหมครับโคกระบือ
ก็หายากขึ้นนะคะหายากขึ้นเพราะว่าจำนวนสัตว์ก็ลดลงแล้วก็จะต้องให้ได้สเปคให้ได้น้ำหนักให้ได้อายุด้วยก็ต้องมีการคัดเลือกเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่เข้าคิวรอนะคะก็อาจจะต้องรอ
หายากขึ้น ครับ อืม อืมที่เราต้องการด้วย ครับ อืม
นานหน่อย
อืมครับผมแอบถามนิดหนึ่งว่าสมมุติว่าผมเป็นเกษตรกรแล้วนำไปเลี้ยงเนี่ยนะครับแล้วเกิด โคกระบือตายขึ้นมาหรือไม่แข็งแรงเนี่ยครับ มีเขาสามารถที่จะเปลี่ยนได้ไหมแล้วเขาจะต้องมีค่าเสียหายอะไรเกิดขึ้นไหมครับ
คือก็มีระเบียบนะคะว่าคือปกติเนี่ยเวลาถ้าป่วยเนี่ยเขาก็มาแจ้งปศุสัตว์อำเภอให้ไปดูให้นี่ถ้าเกิดกรณีตายเนี่ยค่ะเขาจะต้องมาแจ้งหรือลูกเกิดเนี่ยเขาก็ต้องมาแจ้ง
ครับ อืม อืม อืม
ก็เจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ก็จะไปดูนะคะว่า ไปผ่าซากดูว่าเป็นอะไร
อืมพิสูจน์ดูครับ
อาจก็ที่เคยมีก็งูกัดก็มีหรือว่าฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
คือถ้าหากว่า เป็นเหตุสุดวิสัยไม่ได้เกิดจากความผิด
ครับ
ของเกษตรกรผู้ดูแลเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดแต่ถ้าสมมุติว่าเราจับได้เขาแอบเอาไปขาย
ครับ ครับ อืม
สมมุติอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ประมาทเลินเล่ออะไรเนี่ย
ครับ
ก็ต้อง จ่ายค่าเสียหาย
อืม
อันนี้มีอีกกรณีหนึ่งก็คือเขารับสัตว์ไปแล้วเนี่ย 3 ปีแล้วก็ยังไม่ได้ลูกเลย
ครับ อืม
ก็เจ้าหน้าที่เราก็จะต้องไปตรวจนะคะถ้าสมมุติว่าพบว่าเป็นความผิด
ครับ ครับ
ปกติ
ครับ
ของ ตัวสัตว์นะคะเช่น
ครับ ผิดปกติ
ผิดปกติไม่ให้ลูก
อา
อย่างเงี้ยแล้วก็ทาง
ครับ
ธนาคารนี่ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่
อา
ก็คือจะเอาตัวใหม่ไปเปลี่ยนให้
ครับ
เพื่อว่าให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์
ครับ
ได้ลูกสัตว์ค่ะ
ครับงั้นตรงนี้มีกฎระเบียบรองรับแน่นอน
มีค่ะธนาคารโคกระบือออกเป็นระเบียบค่ะ
ครับ อืมครับพอจะท่านพอจะให้ข้อมูลได้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย การ สถิติการนำไปใช้นะครับของเกษตรกรเองเนี่ยนะครับโคกระบือที่ได้รับเนี่ยเขาไปประกอบอาชีพหรือว่าไปทำอะไร ไป
ส่วนใหญ่แล้วจะไปขยายพันธุ์นะคะเอาลูกเพราะว่าตอนนี้แรงงานที่จะไปทำไร่ไถนานี่ก็น้อยลงนะคะ
อาไปขยายพันธุ์ ครับ
คือ แล้วแรงงานสัตว์ที่จะไปไถนาก็ต้องเป็นควายนะคะเป็นกระบือเพราะว่าก็จะบังคับอะไรเนี่ยง่ายกว่าวัว
อืม ง่ายกว่า ครับ
นะคะซึ่งตอนนี้ จำนวนกระบือเนี่ยก็ลดน้อยลง
อืม
แล้วก็ทำงานได้ช้ากว่าเครื่องจักรกว่ารถไถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เครื่องจักร <chuckles> รถไถ ครับ
แล้วเกษตรกรก็อายุมากขึ้น
อืม
นะคะการบังคับสัตว์อะไรเนี่ยก็อาจจะแบบมีกำลังน้อยลงเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็จะเอาไปเลี้ยงเพื่อที่จะผสมแล้วก็เอาลูก
ขยายพันธุ์เป็นสร้างรายได้ประกอบอาชีพของตัวเอง
หาขยายพันธุ์ ค่ะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อย่างที่เรียกมูลสัตว์เนี่ยก็เอาไปทำปุ๋ย
ครับ อืม
นะคะแล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้
ครับ
แก๊ส
ครับ เสียดายครับเวลาหมดแล้วครับท่านครับยังมีอีกหลายโครงการของกรมปศุสัตว์นะครับซึ่ง
ค่ะ
สร้างความยั่งยืนนะครับให้กับชุมชนด้วยนะครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านมาพูดคุยอีกในโอกาสต่อไปนะครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรายการเพื่อสังคมสันติสุขได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งทางสถานีโทรทัศน์ TNN 2 แห่งนี้ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะต้องผ่านเรื่องขึ้นมาก็จะพิจารณาคุณสมบัติแล้วก็รับรองว่าเป็นเกษตรกรที่มีคุณสมบัติ
อืม
เหมาะสมที่จะ
ครับ
ได้รับการช่วยเหลือก็คือได้รับสัตว์เนี่ยค่ะ
ครับ อืม
ก็ต้องมีเครื่องหมายสัตว์ประจำตัวนะคะในวันส่งมอบมีเบอร์หู
ทำสัญลักษณ์ไว้
รู้ว่า ค่ะว่าตัวนี้หมายเลขเท่าไหร่ค่ะ
ครับ ขึ้นทะเบียนไว้ ครับ
แล้วเราก็จะต้องตรวจโรคด้วยโรคติดต่อในสัตว์เช่นโรคแท้งติดต่อนะคะ
อืมอันนี้สำคัญ ครับ
วัณโรค
ครับ
จะต้องให้ผลลบ
ครับ
ถ้าหากว่าผลบวกเราก็ต้องคัดออกคือไม่นำเข้าร่วมโครงการนะคะ
อืม
แล้วเราก็จัดหาไปปีหนึ่งเราก็จะจัดหาได้ประมาณสัก10,000 ราย
อืมครับ
ก็ต้องตามลำดับนะคะ first come first serve
ครับ